ผมถามนิดนึง
ครับ
มีความเห็นยังไงบ้างถ้าสมมุติว่าอีกหน่อยเขาจะทำกระเช้า
อ่า
อ่า
ผม เอางี้ดีกว่า
อ่า
ผมมองว่า
ครับ
แง่ส่วนตัวแง่ส่วนรวม
ครับ อ่า
แง่ส่วนรวมได้ฮะเพราะว่าเปิดโอกาสให้คนที่
อ่า เดินไม่ไหว
ร่างกายจำกัดใช่
อ่า
มีความจำกัดทางด้านร่างกายแต่ว่า อาจจะขัดใจกับ คนรักธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ก็
โอเค
อยู่ที่มุมมองดีกว่า
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับยินดี
พี่ว่าถ้าสมมติเขาทำกระเช้าอะในความคิดเห็นพี่ พี่มันยังไงบ้าง ดีหรือไม่ดียังไง
ดี
ครับ
ดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้า แต่ว่า
อ๋อ
คนที่เดือดร้อนคือลูกหาบค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่คือเป็นอาชีพของลูกหาบอะค่ะ
อ๋อ
เป็นอาชีพหลัก
แล้วแล้วธรรมชาติพี่ว่าธรรมชาติมันจะมันจะเสียไหมอะ
เสียมากเลยค่ะพี่
หรอ เพราะคนมันเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะแต่ก่อนเขาก็เคยมี
เออเรื่อง
ที่ว่าเขาจะทำกระเช้าเนี่ยแหละค่ะพี่แต่ว่า
ครับ อ่าฮะ
ก็ยกเลิกไปอะค่ะ
อ๋อเขากลัวเรื่องความสกปรกขยะอะไรพวกเนี้ยเนอะ
ใช่ค่ะก็คือจะตามมาหมดเลยอะค่ะพี่
อืมก็จริงเนอะ
ธรรมชาติของเรานี่ก็จะไม่เหมือนอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วเราจัดการไม่ได้เลยเหรออย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
<laughs> คนเยอะมันก็ก็ก็ยิ่งพังเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอออย่างนี้เราก็ไม่ต้องเดินเหนื่อยแล้วอีกหน่อยใช่ไหม <laughs> พี่ครับพี่ว่าถ้าสมมติอีกหน่อยเนี่ย มันจะมีกระเช้าพี่มีความเห็นยังไงบ้าง ถ้ามีกระเช้าเนี่ย
ก็กลัวไม่มีครับ
อ้าวเหรอ
ครับผมมันมันแต่ไอ้ทักษิณเป็นนายก
ครับอ่า
ว่าจะมีกระเช้าก็ไม่มี
อ๋อแล้วถ้ามีกระเช้ามันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมในเนี้ย
เปลี่ยนแปลงอยู่แต่ไม่มีหรอกผมว่าไม่มีครับ
หรอโอ้แล้วพี่จะขาดรายได้ไหมถ้ามีกระเช้าอ่ะใช่ไหมแล้วอยากให้มีหรือไม่อยากให้มี
ขาดอยู่ครับ ไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่าให้เดินดีกว่าใช่ไหมอ๋อ
ครับ ครับ เดินในทาง ธรรมภาพธรรม
ธรรมชาติออกกำลังเนาะ
ธรรมชาติครับ ครับผม
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมไลฟ์สด
<laughs> ลุยลุย
ครับลุยอย่างเดียว